โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับรายการนวซีนั่นเองนะฮะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผม ก็ผมเอาซะโอเวอร์เลยนะฮะ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เฮ้ย ชิบหายแล้วผมเล่นมากี่วันวะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรฮะ เล่นมาแค่ประมาณห้าวันกว่าๆเนาะ ไม่ถึงอาทิตย์ ไม่ถึงวะ ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ ก็ ก็ยังกากๆอยู่นะฮะ ก็ ผมยังกากๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ไอ ดี ไลน์ เนาะ โอเค เล่นไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ ประมาณหก หกเจ็ดวันนะฮะ เจ็ด วันที่เจ็ดมันก็อาทิตย์หนึ่งแล้วปะวะ ประมาณหกวันนะฮะ ผมก็ โอเคครับ ผมก็ กากๆอยู่นะ โอเคนะ โอเคนะ ใจเย็นนะ โอเคครับ ผมก็ยังกากๆอยู่ ก็เพื่อนมันบอกว่าให้โหลดมาเล่นนะฮะ ผมเลยโหลดมาเล่นเนาะ อืม ก็ผมเล่นกากนะครับ ก็ จะทำอะไรดี ทำอะไรดีล่ะเนี่ย ทีมทีม โอ้โห ทีเดียวตายนี่นั่ง นั่ง นั่งร้องไห้มาเป็นสี่ดาวฉัน เรียบร้อย ไปแล้ว มีสเกลติด skill ไม่ใช่ skill skill เรียบร้อย มาเลย แอสซินเบา มาแล้วเฮือนอนตายกันไปแล้วนะ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่า ว่าทำไมผมถึงปล่อยสองดาวไปนะครับ ขอให้ดูข้างล่างด้วยนะฮะ มันมีรูปหนังกับโล่นี่ตรงนี้ขึ้นขึ้นใช่ไหม เพราะว่า มูนเนี่ยเป็นสายแท้งของผมไง อืม แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพมูนให้กลายเป็นสามดาวนะฮะ ก็ มาแล้วเอ้ยไปมันไปบอสมาใช่ไหม ไม่ใช่บอสดิ คล้ายๆบอสแต่ไม่ใช่เพราะมันคือ ยามนะฮะก็ โหดใช่ย่อยนะ อ่าตอนนี้ผมเปลี่ยนทีมเล่นเรียบร้อย ไป เลดี้ ยิงไปโอ้โห ลดได้แค่หน่อยเดียวอยู่เลย มันโดนในป้อมข้างหลังไหมวะ ไม่น่าโดนนะ มาปล่อยมา เติมมาเปล่าไม่มีเติมไม่มีเติมบอกเลยเกมนี้นะฮะไม่มีเติมครับ เล่นด้วยมือล้วนๆนะฮะ บอกเลยไม่มีเติมนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเติมแต่ผมก็เติมไม่เป็นนะครับผมเลย <laughs> พวกเกมออนไลน์อย่างเงี้ยผมแบบเติมไม่เป็นไง ถึงแม้ว่าอยากจะเติมแต่ผมก็ไม่เติมอ่ะคือประเด็นคือไม่เติมเว้ย <coughs> เอาเอาดูถ้าเติมป่านนี้ผมก็ชนะไปนานแล้ว เชื่อไหมล่ะ แหม ไอ้แปดดาวตัวเนี้ย แปดดาวตัวเนี้ยผมได้มาตั้งแต่ตอน ตัวที่สามมั้ง คือเดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวไหนเป็นตัวที่หนึ่งตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะฮะ ส่วนตัวนี้ตัวที่สองแกะเจ้าสำหรับเป็นตัวที่สามแล้วตัวนี้เป็นตัวที่สี่แล้วก็นี่ฮะตัวที่ห้า นะครับผมนะ อ่า อยากอยากตีมากเลย ไอ้ไอ้เวอร์ชันเก่ามันสามารถตีกับเพื่อนได้ไงแต่เวอร์ชันเนี้ยมันตีไม่ได้แล้วดูนะฮะ เนี่ยเห็นปะ เห็นปะครับเนี่ยผม เนี่ยดูเลเวลเขาที่ น้อยกว่าผมอีกอ่ะแต่ ทำไมผมเลเวลสูงจัง เนี่ยเห็นปะเขามีตั้งโหดอ่ะเขามีตัวโหดเนี่ยตัวนี้เขาก็โหดนะเนี่ย โอ้สุดยอดเลยพี่ ผมนี่คำนับเลย ดูดูเลือดเขาฮะ โอ้ เจม โอ้ เฮ้ยทำไมมูน <laughs> ไม่ใช่มูนดิบ่าว เออ ไอชิบหาย นี่คือทีมเออ๋อเดี๋ยวขอดูขอดูก่อน เนี่ย เดี๋ยวขอขอดูก่อนนะ อืม อยากตีอ่ะอยากตี รู้สึกอยากตีรู้สึกร่างกายอยากปะทะอยากชนะ เออ นะฮะแต่มันก็ทำไม่ได้ นั่งเซ็งนะครับผม นะ เพื่อนก็มีแค่นี้นะฮะ เออเมื่อกี้องค์ชายเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้องค์ชายเมื่อกี้ไม่ใช่พี่สกิดนะฮะใจเย็นๆนะครับผมนะ เขาคือเพื่อนของผมนั่นเองนะฮะที่ชอบลงพี่สกิด เอาง่ายๆคือเพื่อนผมมาแหละ <coughs> มึงมาสโมกอะไรกันแถวนี้ อี โอ้โห มึงสโมก บังอาจสโมก บังอาจสโมกโอ้โห เบาเบาผมจะตายเนี่ย ดมควันน่ะ อืมสโมก อืมมึงมาสโมกอะไรกันแถวนี้ โอ้กาวไม่เพื่อนโอ้เออ กาวไม่เพื่อนเออกาวไม่สโมกนะเพื่อนเออ รู้สึกฟินยิ่งนักเพื่อนเออ เออสโมกเออ กี่ตัววะเนี่ย หนึ่งสองสามสามตัว ปล่อยไปสามตัวก็ชนะแล้ว ไม่ต้องถึงแปดดาว เพราะว่าแปดดาวยังไงก็ไปไม่ถึงนะฮะ <laughs> แหละแบบอ้าอุ้ยได้ไข่ ไข่ที่ไว้กินทอดยามเช้านะฮะ เออ เจ็ดสิบแล้ว ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวเรืองแสงนี่ออกมาจากไหนกันนะฮะ โอ้สโมกไม่เพื่อนเออ เพื่อนสโมกเพื่อนเออ น้ำลายไหลเลย เฮ้ยมันมาแล้วไม่โชว์กล้าม โชว์กล้าม เดี๋ยวเราดูนะครับหมดสุ่มเนี่ย มันจะหายภายใน ครั้งเดียว ไม่หายว่ะหายได้ไฮยีน่า โอ้ยมึงสโมกกัน ช่องกูจะโดนไหมเนี่ยสโมกจังเลย ลำลองเลยโดนเด็กด่าแน่ๆ โอเคครับแล้วก็ตามนั้นนะฮะผมก็ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะให้โหลดเกมไหนมาเล่นกันนะฮะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะ แล้วจะไปหา ถ้าโหลดอะไร ถ้าโหลดไอเกมที่ว่าให้ ให้เล่นไม่ได้นี้ เดี๋ยวจะแจ้งกันอีกทีนะฮะ นะครับผม เออ Go เกมนี้ก็ต้องใช้เวลานานนะ ในการตีนะครับ คือไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้เติมผมไม่ได้ ทำอะไรกับ ผมสุ่มแค่ห้าสิบเพชรก็ได้หมดแล้ว คือสุ่มห้าสิบเพชรนะนี่คือสุ่มห้าสิบเพชรครับ บางทีก็สุ่มสิบเพชรเนี่ยตัวเนี้ยสุ่มสิบเพชรเริ่มหมดเนี้ยสุ่มห้าสิบเพชร เนี่ย เนี่ย สี่ตัวเนี้ยคือ สุ่มห้าสิบเพชรส่วนตัวเนี้ยตัวเดียว คือสุ่มสิบเพชร นะฮะ ใช้เพื่อนผมหน่อยดีกว่า มาละ โอ้ยตีจากระยะไกลฮะ เขามีบางระยะประชิดนะฮะ เนี่ยประชิดมากจนตายเลยนะครับ มูนสู้ลูก อ้าวมูนตาย เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเฮ้อตายเลย ยังยัง ยังไม่ตาย หายไปซะนี่ นะครับผม นะ ไปเลย นี่ เอาไงวะ <laughs> เหลือตัวเดียว <laughs> มาแล้วฮะช็อตเด็ดผม ถ้าเห็นเงียบๆอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจนะผมไอ้นี่อยู่นะครับ <coughs> แล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปอะไรใหม่ๆนะผมจะลงช่วงทุก อืม ประมาณวันอาทิตย์ไม่ก็วันเสาร์นะครับผมจะลงช่วงนั้นนะครับผมนะ ก็ อย่าลืมนะ เสาร์อาทิตย์นะครับ เฮ้ยบอสตายแล้วตีมัน สี่ นะครับผมก็อย่าลืมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆให้ดูด้วยนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆนะเบเบ้